สวัสดีค่ะ
Hola chicos y chicas, bienvenidos a un nuevo vídeo de Diana y Dario.
สวัสดีค่ะ
Hoy
เรามาทำวันนี้เราจะมาทำถั่วกวนค่ะ เพื่อจะไปทำลูกชุบกับเม็ดขนุนใช้ด้วยกันได้เลย เรานึ่งถั่วไว้แล้ว ถั่วเป็นถั่วเหลือง เป็นถั่วเขียวเลาะเปลือกนะคะ หรือว่าบางคนเรียกถั่วเหลืองก็ได้แต่ว่ามันคือถั่วเขียวเลาะเปลือกเรานึ่งไว้แล้วเห็นไหมคะ นึ่งไว้แล้วนี่ อันนี้นึ่งไว้แล้วเห็นไหมคะ นี่ นี่ นึ่งไว้เรียบร้อยแล้วเห็นไหม
ตรงนี้มี Dario.
ใช่ อันนี้นิ่มแล้วเราเราล้าง นี่ เราล้างนะคะ ล้างให้สะอาดแช่น้ำค้างคืน แล้วก็เอามานึ่ง เสร็จแล้วเราเดี๋ยวจะเรามาปั่น
No, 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 bebé.
ใช้เครื่อง ปั่นนะคะนี่ เรามีโถปั่น นี่ เรามีโถปั่นเดี๋ยวใส่ใส่โถแล้วก็ใส่กะทิลงไปแล้วก็ ปั่นนะคะ
Yo quiero, yo quiero.
เดี๋ยวเรามาทำวิธีปั่นกันเลย มา เด็กๆมาเร็วช่วยกันทำงานเร็ว
Mi reo.
มาเร็วมาเร็วมา ช่วยป๊ามาเร็วลูกมา
Yo quiero.
จ้ะได้จ้ะมา ร้อนนะลูกนะ อ่ะ ตักถั่วใส่ อ่ะ เด็กๆตักถั่วใส่ไปเลยนะ ใส่เลยเดี๋ยวนะใส่เลยลูก ใส่เลย เดี๋ยวมามามาอะไรแม่ฮะโอ้ยขอบคุณค่ะ
Wow, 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 wow. Pag ginandon to, pito, pata, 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 pata. Tu, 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 ta, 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 i, ta, ah, dun, dun, dun.
ค่ะโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงก็มาแล้วแม่โอ้ปั่นชีก็ชีก็ชีอะทำอะไรกันลูกไม่ทะเลาะกันไม่เป็นไรมามามาช่วยเร็วมามามาช่วยแบบเร็วๆเลยนะ
Yay.
นี่มามาทำอย่างนี้เลยวุ้ปปี้
Nana Hyundai.
ได้ อันนี้เดี๋ยวร้อนนะร้อนเดี๋ยวใส่นมจะใส่กะทิลงไปให้มามาหน่อยเร็วในหน้าเปิดฝาเหมือนใส่นมมาลูกโอ้ยควันขโมงเลยเห็นไหมมา
Todo o
ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลยลูก
todo.
ไม่ไม่ไม่ใส่ไปก่อนเดี๋ยวมามาบอกนะอ่ะใส่ลงไป
Mira ahí.
ได้สิเทฝั่งนี้สิลูกเออเทเทฝั่งนี้ก็ได้เทเทนั่นแหละเห็นไหมใส่นมลงไปนะคะ อันนี้อันนี้ไม่ใช่กะทิไม่ใช่นมกะทิเราใส่กะทิลงไปพอก่อนพอก่อนเนี่ยนะพอก่อนลูก
Esto es leche de coco.
ใช่แล้วเราก็ใส่เอาเครื่องปั่นก่อนเอออันหนึ่งอ่ะ
One botón.
ใช่ปั่นเลยปั่นเลยใช่เราจะปั่นนะคะปั่นแล้วก็ปั่นถ้ามันหนืดไปถ้ามันหไปแล้วก็
Uno. Uno.
เดี๋ยวนะคะเราจะใส่กะทิเพิ่มลงไปนะคะ ค่ะแล้วกะทิใส่กะทิเพิ่ม อย่าใส่เยอะมากนะคะเดี๋ยวมันแฉะแล้วก็ นะคะเดี๋ยวจะกวนบดเพิ่ม สิ คนให้ละเอียด
โอ๊ย โอ๊ย
นี่ค่ะเสร็จแล้ว
Slow.
ถั่วกวน เดี๋ยวเราจะไปใส่กระทะแล้วก็ใส่กระใส่น้ำตาล
Oh, yeah, yeah, yeah.
มา ค่ะ อ่ะเดี๋ยวหน้าถือกล้องให้มาม่าหน่อยนะ นี่นะ กลับก็ได้กลับหลังก็ได้ลูก กลับหลังยังกลับยังยัง
No.
กลับหลังยัง กลับยังไงเนี่ยนะกลับยังไงลูก
ไม่รู้ กลับแล้ว
อ่ะ อ่ะใส่กระทะลงไปกระทะแล้วก็นี่เห็นไหม เราเดี๋ยวใส่น้ำตาล อ่ะ ใส่แค่นี้ก่อนเดี๋ยวใช้ช้อนโขดแล้วก็ใส่น้ำตาล
มันจำคือนี
น้ำตาลทรายนะคะใส่น้ำตาลทรายลงไป
่
เราแล้วแต่เราเลยจะได้อยากได้หวานน้อยหวานมาก หวานหวานก็ได้นะคะ นี่ เปิดไฟ เปิดไฟนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันแล้วเราก็จะกวนนะคะกวนจนกว่า
ว้าว
แป้งเอ้ยถั่วน้ำตาลกะทิจับตัวเป็นก้อน นี่นะคะไปนะคะ ถ้าอยู่เมืองไทยก็ใช้กระทะทองก็ได้นะคะไม่มีแต่ว่าบ้านเราไม่มีกระทะกระทะธรรมดาก็ไปได้เหมือนกัน กระทะธรรมดา นี้ถั่วนี้จะทำเป็นถั่วเป็นไส้ขนมเปี๊ยะเป็นเม็ดขนุนเป็น เป็นถั่ว ตักได้ทำได้ทุกอย่างอันนี้เป็นเบสิกเริ่มต้นของ ของทุกอย่างทำถือทำง่ายๆแต่ว่าต้องใช้เวลา ถ้าเราใส่กะทิเยอะก็จะกวนนานกะทิก็ใส่กะทิน้อยหน่อยแล้วก็กวนเร็ว ใช้ไฟอ่อนนะใช้ไฟแรง กวนเรื่อยๆนะคะกวนเรื่อยๆเลยกวนไป เสร็จแล้วถั่วกวน หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปปั้นแล้วเดี๋ยวรออุ่นนิดนึงรอเย็นหน่อยแล้วเราจะไปปั้น